สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม ทุ่งการเกษตรของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ วันนี้มีแดดอุณหภูมิ 6 องศา อากาศดีค่ะ สวยงามมากๆเลย เขียวขจีไปท้องทุ่งเลยค่ะ ที่นี่ทำการเกษตรหลายอย่าง อันนี้ขึ้นมาที่สูงเลยค่ะ ก็เลยมองเห็นหมู่บ้าน หมู่บ้านทั้งหมดเลย นู่นค่ะ อันนี้ขึ้นมาคล้ายๆขึ้นเนินคล้ายๆบนภูเขาอะค่ะ หมู่บ้านบนภูเขา เขียวขจี เป็นทุ่งการเกษตรที่สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงาม ดูแลสบายตาจังเลยค่ะ อันนี้เป็น ทุ่งข้าวค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นข้าวไรหรือข้าวบาเล่ต้องให้โตก่อนถึงจะทราบค่ะ เพราะว่าต้องรู้รวงข้าวเวลาโตถึงจะรู้ว่าเป็นอะไร นี่ค่ะ ดูก็เหมือนหญ้า อันนี้คือข้าวค่ะ เป็นข้าวแต่ไม่รู้ว่าบาเล่หรือว่า บางคนเขาเรียกข้าวไร บางคนก็เรียกวีคค่ะที่นี่ มีชื่อหลายอย่าง ที่นี่ใช้หลายภาษาค่ะที่สวิสอยู่ใกล้ฝรั่งเศสก็ต้องใช้ภาษาฝรั่งเศส อยู่ฝั่งเยอรมันใช้ภาษาเยอรมัน อยู่ฝั่งอิตาลีก็ใช้ภาษาอิตาลีค่ะ ที่นี่ใช้หลายภาษา สวยงามมากๆเลยค่ะ สว่างไสวไปทั่วทุ่งเลย